วันนี้ลุงล้านจะพามาเดินตลาดสี่มุมเมืองนะครับ มาดูทุเรียนเขาขายเป็นเขาขายส่งนะครับ ขายเป็นเข่งขายเป็นลังขายกิโลกันเท่าไหร่นะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ นี่ขายยังไงฮะเนี่ย
ตัวนั้นยกเข่งร้อย ยี่สิบห้าครับ
ร้อยเท่าไหร่นะร้อยยี่สิบห้า โอเคนะครับแรงนี้ เป็นหมอนทองระยองนะครับถ้ายกเข่งร้อยยี่สิบห้าบาทนะครับ ราคายกเข่งร้อยยี่สิบห้าบาทนะ เข่งนี้ร้อยเจ็ดบาทครับหมอนทองระยองครับผมโอ้ นี่นะครับเข่งนี้ร้อยเจ็ดบาทครับหมอนทองระยองครับ ซื้อยกเข่งนะครับกิโลละร้อยเจ็ดบาทนะครับผม ยกเข่งนะครับนี่คือราคาขายส่งนะครับผม ส่วนนี้ลูกเล็กนะครับราคาแปดสิบห้าบาท สวยๆนะครับแปดสิบห้าบาทลูกเล็กๆอืม อันนี้อันนี้โลเท่าไหร่ฮะ ร้อยยี่สิบบาทหมอนทองครับร้อยยี่สิบบาทสุกแล้วฮะ
พอเท่าไหร่นะ เท่าไหร่นะ เนี่ยเหรอ
เท่าไหร่นะร้อยยี่สิบ
ร้อยสิบร้อยสิบ ร้อยสิบใช่ไหม เขาถามว่าแบ่งขายขายปลีกกันเท่าไหร่
เขาขายเท่าไหร่ร้อยสิบหรือร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบยกเข่งเนาะ
ของระยอง
หมอนทองระยอง
ครับ
ร้อยสามสิบบาท ขายดีเนาะ
สุกไว้ไหน สุกเอา ใส่เข่งไว้แล้วก็เอามาไว้นี่ ใส่เข่งไว้ก่อนที่เออ
มันอยู่ที่เกรดหรือไง ทุเรียนถ้าคัดลูกหรือไงราคาถึงต่างกันเนี่ย
โอ้มีสามสี่เบอร์ห้าเบอร์
เหรอ
ครับมีเบอร์จัมโบ้มีเบอร์สวยเบอร์เล็กเบอร์กลางเบอร์ตำหนิ
อ๋ออ๋ออ๋อ
สี่ห้าราคา ซื้อเอ้ยตรงนู้นถูกตรงนี้แพงครับก็มันมีคนละเบอร์มันคนละ
ใช่ใช่ใช่เออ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 จะได้รู้เนาะมันมีสามเกรดสี่ห้าเกรดเนาะ
ราคา นะครับ
เล็กสุดอาจจะจะถูกหน่อยเบอร์ใหญ่จะแพง
คนเนี้ยถูก
อ่าฮะ อือฮึ
ใหญ่เกินก็ไม่ถูกไม่แพงใหญ่เกินนะ
เออ
สี่ห้าโลขึ้นไปเขาก็ไม่เอามา
อ่าฮะ
ก็ไปทอด ทอดแล้วกิโลละพันตอนเนี้ย
เออ เลย
นี่แหละตรงนี้แหละ
ประมาณสามโลสี่โลเนี่ย
มันไม่มากเงินไง
เออใช่ใช่เออ
ลูกมันก็ลูกก็สามร้อยห้าร้อย
เออเออฮะ
อ่าถ้าลูกเล็กๆหน่อยก็ไม่ถึง
อ่าฮะ
แกะได้เลยครับ แกะได้ ทุกลูกเลยอันนู้นหาม
ส่วนมากราคาจะอยู่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับยกเข่งนะครับ ผมให้ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ <laughs> โอ้มีแต่ทุเรียนทั้งนั้นเลย เออเมื่อกี้ต่ำสุดแปดสิบบาทเป็นสุกหามลูกเล็กนะครับ แต่ลูกที่เขาคัดเกรดอยู่ก็ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ มันยกเข่งนะ ก็เป็นร้อยโลนะประมาณเข่งหนึ่งนี่พวกนี้สุกหามนะครับ โอเคราคาอยู่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ ทุกๆร้านไม่ต่างกันครับ หนึ่งร้อยยี่สิบยกเข่งถ้าขายปลีกก็อยู่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบบาท